ข่าวใหญ่ครับ หรือว่ากระเป๋าก๊อป Hermes Birkin Bag จาก Walmart จะเป็นตัวแทนปฏิวัติ Luxury Brand เมื่อช่วงปลายปี 2024 ที่ผ่านมาเกิดประเด็นร้อนที่อเมริกาครับ เมื่อค้าปลีกเจ้าดังอย่าง Walmart เขาวางขายกระเป๋ารุ่นหนึ่งทางเว็บไซต์ ซึ่งดีไซน์มันดันไปเหมือนกันเด๊ะกับกระเป๋า Luxury Brand ตัวดังอย่าง Birkin Bag จาก Hermes ผู้บริโภคจึงเรียกกันว่า Wirkin Bag เพราะมาจาก Walmart ที่สำคัญก็คือราคาเนี่ยมันถูกกว่าเป็นร้อยเท่าครับ Wirkin Bag ของ Walmart เขาวางขายที่ราคา 78 ดอลลาร์ หรือประมาณ 2,600 บาท ในขณะที่ Birkin Bag จาก Hermes เริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 10,000 ดอลลาร์ หรือประมาณ 300,000 กว่าบาทครับ ที่ Birkin Bag มีราคาสูงมากๆเนี่ย เพราะนอกจากจะผลิตโดย Hermes แบรนด์หรูจากฝรั่งเศสแล้ว มันยังเป็นรุ่นที่เจนเบอร์กินศิลปินชาวอังกฤษเขามาร่วมออกแบบด้วยครับ เป็นรุ่นหนึ่งที่เป็นที่นิยมที่สุดของ Hermes เลย และได้รับการยอมรับว่าเป็นสัญลักษณ์ของความมั่งคั่งและสถานะทางสังคมครับ แม้กระเป๋ารุ่นนี้จะก๊อปกันเห็นๆนะครับ แต่ก็แปลกที่ผู้บริโภคชาวอเมริกันเขาให้กระแสตอบรับที่ดีมากๆ กระหน่ำซื้อกันถึงขั้นของหมดสต็อกกันเลย และรีวิวกันในแง่บวกถึงขนาดที่มีอินฟลูออกมาทำคลิปทำคอนเทนต์อย่างออกหน้าออกตาบอกว่าสวยมากคุณภาพดี คุ้มกับราคาที่จ่าย ซึ่งก็ไม่แพงเลยครับ แต่แน่นอนครับว่าฝั่งที่ไม่เห็นด้วยก็มีเหมือนกัน ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมาจากคนรัก Hermes นะครับที่มองว่ามันเป็นการละเมิดทรัพย์สินทางปัญญาอย่างชัดเจน เป็นการขโมยดีไซน์ของ Birkin Bag ไปชัดๆเลย และนี่เป็นการสนับสนุนสินค้าลอกเลียนแบบ อาจทำร้ายวงการกระเป๋าหรูได้ โดยเฉพาะเมื่อมันมาจากค้าปลีกใหญ่อย่าง Walmart ครับ ทั้งนี้ฝ่ายที่ชื่นชอบนะครับเขาก็มีจุดยืนของพวกเขาเหมือนกัน พวกเขามองว่ามันไม่ใช่ของปลอมครับ แต่ว่ามันเป็นตัวเลือกที่ราคาเข้าถึงง่ายกว่า ทั้งยังสะท้อนแนวคิดการบริโภคที่ต่อต้านการแบ่งแยกของ Luxury Brand ด้วยการให้คุณค่ากับวัตถุที่แพงเกินจริง และสถานะทางสังคม ออกไปทางล้อเลียนแล้วก็เสียดสีความรวยเสียด้วยซ้ำครับ ประมาณว่าใช้ของถูกก็ดูดีได้อะไรอย่างนั้น แต่ประเด็นก็คือนั่นน่ะมันของปลอมครับ ในเคสนี้มันมีเส้นบางๆ ระหว่างความเป็น Fake Replica หรือที่คนไทยเรียกว่าของปลอมของก๊อปอะครับที่แอบอ้างเป็นแบรนด์อื่น กับความเป็น dupe หรือว่าของลอกเลียนแบบนะครับที่ใช้ดีไซน์หรือได้แรงบันดาลใจมาจากแบรนด์อื่น ซึ่งโดยทั่วไปแล้วเนี่ยของ dupe มักจะเป็นที่ยอมรับมากกว่าครับเพราะว่าอย่างน้อยก็ไม่ได้เอาชื่อแบรนด์อื่นมาหากิน จึงเป็นเหมือนตัวเลือกมากกว่าเป็นของปลอมนะครับแล้วก็เป็นส่วนสำคัญในกระแสต่อต้าน Luxury Brand ของคนรุ่นใหม่ด้วย ถึงอย่างนั้นครับแม้ Wirkin Bag เนี่ยจะไม่ได้เคลมว่าตัวเองเป็น Birkin Bag ตรงๆ หรือแปะโลโก้ของ Hermes ที่ปกติก็เล็กมากอยู่แล้วเนี่ยแต่ว่าด้วยดีไซน์ที่โดดเด่นมันก็เป็นเหมือนโลโก้ของตัวมันเองอยู่แล้วครับถ้าไม่บอกว่าซื้อมาจาก Walmart เนี่ยมองเผินๆก็ Birkin Bag เลยนั่นแหละ เคสนี้ครับหลายคนจึงมองว่ามันอาจจะล้ำเส้นความเป็น dupe ไปหน่อยแล้วครับแล้วผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมายก็ชี้ว่าแบบนี้เนี่ย Hermes สามารถฟ้องได้นะครับ ทั้ง Walmart แล้วก็ Hermes นะครับต่างก็เงียบกันมาตลอดครับไม่มีใครพูดถึงเรื่องนี้เลย จนกระทั่งช่วงต้นเดือนมกราคมครับอยู่ๆ Walmart ก็นำสินค้า Wirkin Bag ตัวนี้เนี่ยออกจากเว็บไซต์ของตัวเองไปครับแล้วก็ยกเลิกออเดอร์ที่ยืนยันแล้วทั้งหมดครับโดยแจ้งกับลูกค้าว่าในบางกรณีสินค้าอาจไม่มีจำหน่ายอีกต่อไปเราขอเชิญให้ลูกค้าเนี่ยสำรวจตัวเลือกที่หลากหลายและสินค้าที่น่าสนใจอื่นๆของเราต่อจึงมีความเป็นไปได้ครับว่า Walmart เนี่ยอาจจะได้รับหนังสือเตือนมาจาก Hermes ทำให้ต้องหยุดจำหน่ายอย่างกระทันหันถึงขั้นยกเลิกออเดอร์ที่ยืนยันแล้วด้วยไม่น่าจะเป็นเพราะของหมดอย่างแน่นอนครับ นอกจากนี้ครับนี่ก็ไม่ใช่ครั้งแรกที่ Walmart ถูกพบว่าขายของปลอมนะครับในปี 2022 เนี่ยก็เคยมีลูกค้าจำนวนมากเลยออกมารีวิวแล้วก็เปิดโปงว่า Walmart เนี่ยขาย SSD หรือหน่วยความจำคอมพิวเตอร์ที่ไม่ตรงปกซื้อขนาด 30 เทราไบต์มาแต่พอใช้งานจริงเนี่ยเหมือนรองรับพื้นที่ได้แค่ไม่กี่กิกะไบต์เท่านั้นซึ่งปัจจุบันนี้ยังมีสินค้าแบบนั้นอยู่นะครับลองไปหาดูได้ และถ้าหากเราไถดูเว็บไซต์ Walmart ไปเรื่อยๆเนี่ยเราก็จะเจอกระเป๋าอีกหลายรุ่นเลยครับที่เขาไปดูตัวดังไปก๊อปแบรนด์หรูมานะครับและถึงขนาดมีร้านที่ขายของปลอมโดยอ้างว่าเป็น Hermes มือสองก็มีครับแถมร้านยังอยู่ตะกร้ายังอยู่ไม่โดนแบนด้วยสาเหตุที่ของปลอมของก๊อปเกลื่อน Walmart ไปหมดเนี่ยมันก็มาจากการที่ Walmart เป็นเว็บไซต์ที่เปิดให้ร้านค้าบุคคลที่ 3 เข้ามาขายของได้ครับเหมือนกับ Shopee Lazada บ้านเรานั่นแหละจึงทำให้มีผู้ขายบางรายครับที่นำของไม่ได้คุณภาพหรือว่าของปลอมมาขายรวมถึงกระเป๋า Wirkin Bag ก็ไม่ใช่ของ Walmart เองด้วยครับแต่ว่าวางขายในชื่อ Kamuko Genuine Leather Handbags Purse for Women จากร้านที่ชื่อว่า Kamuko ครับซึ่งตอนนี้เนี่ยในร้านเหมือนจะมีขายแต่ของเล่นเด็กของแต่งห้องแล้วก็เสื้อผ้าเด็กครับสรุปง่ายๆก็คือ Walmart ไม่ได้ผลิตกระเป๋านี้เองนะครับแล้วก็ไม่ได้อยู่เบื้องหลัง Wirkin Bag เลยด้วยแต่จะว่าผิดไหมมันก็ผิดครับผิดตรงที่ปล่อยให้มีของปลอมมาวางขายนี่แหละแต่มันก็เป็นปัญหาเดียวกันกับที่ช้อปปิ้งออนไลน์เกือบทุกแพลตฟอร์มเขาต้องเจอครับไม่เว้นแม้แต่เบอร์หนึ่งอย่าง Amazon ก็ยังต้องเจอปัญหานี้ด้วย ในที่สุดแล้วครับเรื่องนี้เหมือนจะเป็นเรื่องใหญ่นะครับแต่ว่ากระแส Wirkin Bag เนี่ยอาจจะไม่ได้มีความหมายอะไรเลยก็ได้มันก็เป็นเพียงแค่หนึ่งในความบกพร่องของ Walmart นะครับที่ดันไปโดนเส้นคนงบน้อยแล้วก็กลายเป็นไวรัล ส่วนกระแสต่อต้าน Luxury Brand ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นเทรนด์ที่น่าสนใจจริงๆนะครับแต่ว่าในเคสของ Wirkin Bag เนี่ยมันถูกบิดเบือนโดยคนที่เชียร์ให้ไปซื้อของปลอมแทนโดยอ้างว่าคุณค่าที่แท้จริงไม่ได้ยึดติดกับแบรนด์แพงๆทั้งที่ตัวเองเนี่ยก็กำลังซื้อของที่เหมือนกับแบรนด์ที่ตัวเองบอกว่าเกลียดแล้วก็เสียดสีซะอย่างนั้นครับ ส่วนสุดท้ายนี้ครับถ้าคุณเป็นคนที่ไม่ได้อินกับ Luxury Brand เลยหรือว่ามีงบจำกัดนะครับผมแนะนำว่าไปหาตัวเลือกแบรนด์อื่นที่ราคาเข้าถึงง่ายและก็ไม่ได้เลียนแบบใครจนเกินงามจะดีกว่าครับอย่างการสนับสนุนสินค้าจาก SME แบรนด์น้องใหม่ที่ราคาไม่แพงนะครับก็ถือว่าเป็นการช่วยเขาช่วยเราด้วยครับมาร่วมกันสร้างคุณค่าดีๆด้วยค่านิยมที่ไม่มักง่ายกันเถอะครับ และนี่ก็คือ Market Market รายการที่จะพาคุณไปพบกับการตลาดสุดฉลาดจากทั่วโลกกับผมทักษ์ ทัพสุริ